ก็คือ โกเจ๋ง <laughs> เป็นกลุ่มเสี่ยง ของโควิด -19 นั่นเองครับ ก็คือไปตรวจผล มาเรียบร้อยแล้ววันนี้ ก็ ไอ้ตรงด้านนี้ก็ เป็นโต๊ะเครื่องแป้งเนาะอาจจะเป็นพื้นที่ทำงานของโกเจ๋งมั่งตัดต่อคลิปวิดีโอนะครับ นี่ฮะ นี่ก็เป็นเตียงของโกเจ๋งเนาะ นี่เจ้าหน้าที่เห็นไหมฮะน่ารักมากเลย เป็นข้าวผัดนะครับเดี๋ยวให้ดูความน่ารักของเจ้าหน้าที่ที่นี่นะครับ นี่ดูครับเขียนติดฝากล่องข้าวมาก็ผลออกมาตั้งแต่ตอน บ่าย 3:30นะฮะก็คือ โกเจ๋ง channel ภูมิใจเสนอ กินเที่ยวทัวร์ทำครัวกับโกเจ๋ง เราจำเป็นที่ต้อง ลงสมอครับ สวัสดีครับ พบกับโกเจ๋ง channel ครับกินเที่ยวทัวร์ทำครัวกับโกเจ๋งนะครับ แต่วันนี้ อยู่ที่โรงแรมนะครับวันนี้ โรงแรมดีซะด้วย แต่ว่า ไม่ใช่ข่าวดีนะครับ <laughs> ที่อยู่โรงแรมเนี่ย ตอนนี้ก็คือสถานที่ผมที่อยู่เนี่ยก็คือโรงแรมเรือนะ โรงแรมเรือ ของจังหวัดตรัง โรงแรม ที่ ดีอันดับต้นๆของจังหวัดตรังเลยนะครับ สาเหตุที่ได้มาพักที่โรงแรมเรือ ไม่อยากจะพูดอ่ะ ไม่ใช่ว่าเป็นเหตุการณ์ที่ โชคดีหรือว่า อยากจะมาผ่อนคลายอะไรเงี้ย ก็คือ โกเจ๋ง <laughs> เป็นกลุ่มเสี่ยง ของโควิด -19 นั่นเองครับ ก็คือไปตรวจผล มาเรียบร้อยแล้ววันนี้ พรุ่งนี้ครับผลจะออกเดี๋ยวเขาจะโทรมาแจ้งแต่เขาให้มากักตัวที่โรงแรมนี้ ก็ จะมาเล่าสาเหตุที่ต้อง ได้มากักตัวในครั้งนี้นะครับนะ ก็ เมื่อประมาณวันที่ 29 กับ 30 โกเจ๋งได้ไปรับเหมาทำ ไฟบ้านให้กับ พี่คนหนึ่ง เราไม่เอ่ยนามแล้วกันเนาะ ที่สวนยางพาราเขาทำสวนยางพาราใหม่แล้วก็ พอดีสายไฟที่ บ้านในสวนเขาอะโดนขโมยตัด แกก็เลยว่าวานให้โกเจ๋งอะไปเดินท่อร้อยสายใหม่ เพราะว่าโดนเขาขโมยสายไฟ ในตัวบ้านก็เป็นบ้านหลังเล็กๆครับก็ไม่ได้ใช้เวลาทำ2 วันก็เสร็จ ก็นั่นแหละฮะก็ตั้งแต่วันที่29กับ30เนาะ จนมา ถึงวันที่4เมื่อวาน ก็ คนที่ว่า จ้างโกเจ๋งอะไปทำไฟอะ เขาโทรมาแจ้ง ว่าลูกชายเขาที่มาจากกรุงเทพ เป็นโควิด ลูกชายแกนี่ก็คือฉีดวัคซีนมาแล้วครับ2 เข็มแล้วก็เดินทาง กลับมาบ้านก็คือทำงานที่นู่น ใช้วันลาหยุด10 วันอะไรเงี้ยอยากกลับบ้าน ก็กลับมา และทีนี้ก็ มีอาการไข้ตั้งแต่วันที่ ถ้าจำไม่ผิดนี่ก็น่าจะวันที่3จะมีอาการไข้แล้วก็ไปเช็ค เลยแล้วก็พอดี เพื่อนที่ออฟฟิศของน้องเขาโทรมาบอกว่าที่ออฟฟิศ ในกรุงเทพติดโควิด แล้วพอดีน้องมีอาการไข้พอดี ก็เลย ไป เช็ค แต่ว่าน้องเจอผลเป็นบวกครับ พอหลังจากที่น้องเขาติดทีนี้ทางบ้านเขาก็ต้องเช็ค พอหลังจากเช็คผลเรียบร้อย ก็ สรุปแล้ว ติดกันทั้งบ้าน <laughs> ติดกันทั้งบ้านก็ที่เราไปจ้างแต่ของโกเจ๋งเนี่ยจะไปทำก่อนที่ว่าวันที่ว่าน้องเข้ามาแรกๆซึ่งโอกาสที่ว่าจะติดมีสูงไหม สำหรับโกเจ๋งนี่ก็ยัง 50-50 เพราะว่า วันนั้นที่เราเข้าไปในวันที่29น้องเขาน่าจะมาวันที่28เดินทางมาแต่เขายังไม่มาที่สวน ก็วันที่28เนี่ยผมก็ยังทำงาน ก็อยู่ข้างในแต่ว่าเจ้าของบ้านก็มาดูบ้างก็ไม่ได้สัมผัสกันโดยตรง แต่ทีเนี้ยมาวันที่29เนี่ย ก็คือเป็นวันนั้นน่ะวันที่น้องคนที่ว่าเป็นโควิดเนี่ยที่ว่าตรวจเช็คเป็นผลบวกเนี่ย เขา มานั่งคุยเล่นก็สอบถามกันว่ามาเงี้ยว่ามาอยู่ มาตรงนี้ ทำไมเขาปล่อยมาได้น้องก็บอกว่าฉีดวัคซีนแล้ว2 เข็มก็เลยมาได้ก็มีใบรับรองอะไรมา ก็นั่งเครื่องมา ทีนี้ ก็เลยมารู้ว่า วัคซีนที่ฉีดกันเนี่ยมันไม่ได้ป้องกันการติดต่อนะครับแต่เขา ลดเวลาถ้าเกิดว่าเรา ติดเชื้อแล้วจะทำให้เรา อาการทุเลาลงก็คือไม่รุนแรง แต่อย่างโกเจ๋งนี่ยังไม่ทันฉีด แต่ว่า พอหลังจากผลออกมาก็คุยกับ พี่ที่จ้างงานนะเขาบอกว่ารอผลพี่ก่อนเพราะพี่เช็ควันนี้ แล้วก็ถ้ารู้ผลน้องก็ไปตรวจ เขาบอกเงี้ยพอหลังจากที่ว่าเขาประกาศผลวันนี้ก็วันที่5เนาะหลังจากที่น้องเขารู้วันที่4ทั้งบ้านก็ไปตรวจที่วันที่4ตอนเย็นแล้วก็มาฟังผลวันที่5คือวันนี้ แต่วันนี้10 โมงผลออกแล้วครับทั้งบ้านติดโควิด แล้วของโกเจ๋งนี่เป็นกลุ่มที่2ที่ว่าใกล้ชิดในช่วงต้นๆ ก็ ต้องมาเช็คก็เนี่ยก็วันนี้ก็ไปตรวจผลวันนี้วันเย็นที่5ก็พรุ่งนี้ครับลุ้นกันว่าผลเป็นบวกหรือเป็นลบนะครับ แต่วันนี้ก็คือ ที่มาเปิดคลิปให้ทุกคนดูเนี่ย ก็คือจะบอกว่า ยังไงอ่ะ ก็ ให้ทุกคนมาลุ้นพร้อมๆกันแล้วกันว่าโกเจ๋งจะเป็นบวกหรือเป็นลบในวันพรุ่งนี้แล้วกันเนาะ ถ้าเกิดสมมติว่าเป็นลบ ก็ต้องกักตัว14วัน ที่ตรงนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นบวกขึ้นมาก็พรุ่งนี้อาจจะต้องได้ไป มีรถพยาบาลมารับอาจจะไปโรงพยาบาลสนามหรือเป็นอะไรก็ลุ้นกันอีกทีพรุ่งนี้ เพราะว่าจุดเสี่ยงของโกเจ๋งนี่ยังคิดว่า 50-50 เพราะว่าจุดสัมผัสนี้ไม่มีวันนั้นน้องเขาเดินเข้ามาแล้วเขามา โกเจ๋งขึ้นเปลี่ยนหลอดไฟ แล้วเขามาช่วยจับบันได แต่ไม่ได้สัมผัสโดยตรง แต่ว่าเวลานั่งคุยก็คุยกันห่างๆก็ไม่ได้แบบคุยกันใกล้ชิดเลยนะ ก็ร่วมลุ้นไปกับโกเจ๋งแล้วกันนะครับว่าพรุ่งนี้จะหมู่หรือจ่า ก็ไม่อยากจะให้มันเป็นอะไรที่ว่าซีเรียสแล้วกันนะครับเนาะ ก็ไม่รู้ว่า เปิดคลิปนี้จะผิดอะไรหรือเปล่าเนาะแต่เขาก็ไม่ได้ห้ามเนาะ เพราะว่าเราก็พูดตามความจริงแล้วกันเอาเรื่องมาคุยให้ฟัง ก็สำหรับ มา กักตัววันนี้ ก็รู้สึก ประทับใจตรงที่ว่า ทางจังหวัดตรังนะครับสาธารณสุขจังหวัดตรังเนี่ยเขาจัดสถานที่ให้ดีมาก แล้วก็ มีอะไรให้ใช้ก็มีอาหาร3มื้อนะ แล้วก็เขาที่เขาบอกแล้วก็มี เขาเรียกอะไรอ่ะ เวลาการติดต่อสื่อสารระหว่างเจ้าหน้าที่ กับคุณหมอกับเจ้าหน้าที่ เขาก็จะติดต่อผ่านแอปพลิเคชันเขาจะไม่ให้เราออกห้องไปไหนแต่ว่าก็จะที่ห้องก็จะมีระเบียงให้เนี่ยฮะ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูทีละกันว่าในห้องบริเวณห้องเป็นยังไง สำหรับคลิปนี้ก็คือ ลุ้นไปกับโกเจ๋งแล้วกันเนาะว่า โกเจ๋งจะบวกหรือจะลบพรุ่งนี้ ก็เดี๋ยวถ่ายทำให้ดูสั้นๆและกันเป็นคลิปแบบว่าไม่ยาวมากนะครับก็คืออธิบายว่า เนี่ยก็ ใครที่เป็น FC โกเจ๋งก็เอาใจช่วยโกเจ๋งแล้วกันนะครับขอให้ผลออกมาในทางที่ดีนะครับเนาะ ก็คือคิดไว้อยู่แล้วครับว่าวันนี้นะวันนี้ต้องมาถึงเพราะว่าฟังข่าวแล้วโอ้โห คือโกเจ๋งอยู่ต่างจังหวัดนะแต่ว่าฟังข่าวแล้วโอ้โหติดกันเยอะแยะไปหมดเลยในเนี่ยก็คือเราก็ทำใจไว้แล้วครับว่าหน้าวันหนึ่งมันต้องถึงวันนี้ ก็คือถ้า เป็นก็ได้รักษาก่อน ถ้าเกิดว่า ผลเป็นลบก็คือ save ตัวเองต่อไป ช่วยโกเจ๋งกำลังใจนะครับสู้ๆส่วน อาการหรือผลข้างเคียงอะไรที่ตอนนี้คือไม่มีอาการอะไรเลย มีแต่เมื่อวานพะวงเล็กน้อยพอมีคนโทรมาบอกปุ๊บ เริ่มรู้สึกเหมือนว่าอยากจะคันคออยากจะไอนะแต่จริงๆวันนี้คือไม่มีอาการอะไรเลย ไข้ก็ไม่ขึ้นก็คือเช็คกับคุณหมอข้างล่างก็ไม่ไข้ก็ไม่ขึ้นไม่มีอะไรสักอย่าง ก็ เดี๋ยวเอาเป็นว่าวันนี้เพิ่งมาถึงนะครับเนาะก็มาถึงที่ห้องก็เริ่มจัดของแพ็คของอะไรเรียบร้อยไม่นานที ก็เพิ่งมาถึงตอนประมาณทุ่มกว่าๆก็รีบมาเลยรีบกักตัวก่อน ก็คือโกเจ๋งถ้าเกิดว่าผลเป็นลบก็คงจะอยู่ที่นี่อีก14วัน ก็เดี๋ยวตอนนี้ก็คือ มาดู บริเวณห้องแล้วกันที่เรามากักตัวว่าเป็นยังไงดีกว่าเนาะ ให้ชมก่อนแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ เรามาลุ้นว่าทางโรงแรมเขาจัดอะไรให้ดีกว่าแล้วก็รอลุ้นผลไปพร้อมๆกับโกเจ๋งแล้วกันเนาะ ครับผมก็ ช่วยเป็นกำลังใจให้โกเจ๋งด้วยนะครับอ่ะหลังจากนี้เรามาดูบริเวณห้องดีกว่าไป จากหน้าห้องเข้ามาเนาะ ก็ ไอ้ตรงด้านนี้ก็ เป็นโต๊ะเครื่องแป้งเนาะอาจจะเป็นพื้นที่ทำงานของโกเจ๋งมั่งตัดต่อคลิปวิดีโอนะครับ นี่ฮะ ก็จะมีทีวีให้ อุปกรณ์ทีวีนะ มีตู้เย็นนะครับ ตู้เย็นให้ตู้เย็น มีน้ำมี อาหารให้แล้วก็จะมีเนี่ยเก้าอี้นั่ง2ตัว นะในห้องก็จะเป็นประมาณนี้ มีไฟให้แล้วก็เนี่ยฮะ ก็จะเป็นบริเวณห้อง นี่นะฮะเป็นเตียงนอน ก็เป็นผ้าม่านนะครับเนี่ย สามารถเปิดไปข้างนอกได้นี่ฮะเดี๋ยว โกเจ๋งเปิดไปให้ดู นะ เดี๋ยวเราลองไปดูข้างนอก เป็นพื้นที่ข้างนอกครับ อ้าวฝนตกนะครับตอนนี้ เนี่ย ฝนตกครับ ก็จะเป็นบริเวณเมืองอยู่ชั้น7เลยครับ แยกจากผู้คนในการกักตัว เนี่ยฮะดู เนี่ยพื้นที่ของเมืองตรังเลยครับเนี่ยอยู่ใจกลางเมือง ตรงนี้ก็จะเป็นสนามฟุตบอล อ่ะมาดูในห้องน้ำนะครับ เปิดเข้าไปดูหน่อย นี่ฮะ ก็จะมีอ่างล้างหน้า นี่ฮะ เป็นกระจกส่องนะมีไฟมีอะไร ห้องน้ำครับ มีชักโครกให้ อันนี้ก็จะเป็นแยกส่วนห้องอาบน้ำเนาะ เนี่ย ก็จะเป็นพื้นที่ในส่วนของการอาบน้ำ เนี่ยฮะ สำหรับบ้านใหม่โกเจ๋ง14 วัน <laughs> ก็ช่วยเป็นกำลังใจแล้วกันว่า เราจะ ผ่านพ้นกันไปด้วยกันนะครับเนาะ
สวยเลย
สำหรับ การชมภายในห้องก็อยู่ประมาณนี้เนาะ ก็คือ โกเจ๋งกักตัวกับ ภรรยา2 คนนะ แต่ว่าไม่ออกกล้องก็คือคนที่ถือกล้องกันแหละ <laughs> แต่ว่าคุณหมอเขาบอกว่า เขาจะให้กักแยกตอนแรกนะ แต่เราดูแล้วคือเราอยู่ด้วยกันตลอดไงคือว่าถ้าเกิดคือมันไม่รอดแน่ผมว่านะ โอกาสเสี่ยงคือว่าเราไปช่วยกันทำไฟด้วยเหมือนกันทั้งสองคนนะ ก็ในส่วนของทางเจ้าหน้าที่ ที่เข้ามาดูแลตรงเนี้ยก็คือขอบคุณมากเลยนะครับ ที่ว่าโอ้น่ารักมากเลย คือจุดที่เขาพามาพอเรามาถึงที่โรงแรมปั๊บเนี่ยเขาคือพยายามให้เราขึ้นไม่ให้ขึ้นลิฟต์นะครับ เดินขึ้นบันไดก็ขนของมาเราขนของหมดก็เจ้าที่เขาพยายามจะช่วยขนนะพยายามให้ช่วยขนในรอบเดียวแต่ว่าโกเจ๋งเนี่ยโอ้ยอุปกรณ์เยอะอุปกรณ์ถ่ายทำด้วยอุปกรณ์อะไรด้วย ก็คือมาแล้วไม่ให้เสียเปล่าเนาะ ก็คือเนี่ยต่อไปนี้ก็ใช้ชีวิตอยู่เนี่ยอีก14 วัน ก็ถ้าเกิดว่าผลเป็นลบก็เราจะอยู่ตรงนี้อีก14 วัน แต่ถ้าผลเป็นบวกก็คือโกเจ๋งก็ต้องไปอยู่ที่โรงพยาบาลสนามหรืออะไรสักอย่าง แต่เราไม่รู้ว่าจะเจออะไรเนาะ ข้างหน้าก็เราไปลุ้นกันก่อนขั้นแรกเราไปลุ้นกันก่อนพรุ่งนี้แล้วกันนะครับเนาะ ก็ไป เจอกันวันพรุ่งนี้ ก็เดี๋ยวจะดูว่าอาหารที่เขามาให้เป็นยังไงมั่งดีกว่าเอาประมาณนี้ดีกว่านะครับเนาะเพราะว่าในการทำคลิปก็อยู่ในห้องอ่ะไม่รู้จะทำคลิปอะไรเลย ก็ถ้าเป็นไปได้ก็เดี๋ยว พรุ่งนี้ เราหาวิธี ทำคลิปไปพร้อมๆกันเลยกัน ก็โอเคนะครับเจอกันพรุ่งนี้ครับ สวัสดีตอนเช้าครับท่านผู้ชม วันนี้ตื่นมาดูว่าฝนตก ดูบรรยากาศข้างนอกฝนตกทั้งวันเลย ก็เมื่อเช้าครับ เมื่อเช้าวัดไข้ส่งไปในไลน์ให้กับเจ้าหน้าที่นะครับก็อุณหภูมิประมาณ36นะครับก็ไม่มีไข้เมื่อคืนก็หลับสบายดีครับ แต่ว่าตอนนี้ อาหารมาแล้ว ก็มาดูกันว่า มีอะไรมั่ง มาครับมาดูอาหารที่เขาให้มา ก็วันนี้รอลุ้นไปพร้อมๆกันนะครับก็เมฆฝนดำทะมึนอยู่เลย ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าผลของผมจะออกมายังไงนะ ว่าจะบวกหรือลบวันนี้เป็นกำลังใจแต่ว่า เป็นกำลังใจให้กัน แต่ว่าตอนนี้เรามาดูอาหารก่อนว่าทางเจ้าที่เขาจัดอะไรมาให้มั่งนะฮะ ก็เนี่ยเป็นถุงนี้เลย เป็นถุงมาให้ นี่นะครับ มีน้ำซุปด้วย <laughs> นี่ฮะ น้ำซุปนะ ก็มี ช้อนนะช้อนส้อมให้นะครับกระดาษทิชชู่ พริกน้ำปลา มีส้มให้ แล้วก็ นี่นะฮะ เห็นไหมครับ นี่เจ้าหน้าที่เห็นไหมฮะน่ารักมากเลย เป็นข้าวผัดนะครับ ข้าวผัด <laughs> เป็นกำลังใจให้ด้วย มีรอยยิ้มนะครับเนี่ย ข้าวผัดไข่ดาว ก็ส่วนใหญ่จะเป็น อาหารจะเป็นกล่องอย่างนี้เนาะ เพราะว่าน่าจะ ใช้แล้วทิ้งเลยดีกว่า น่าว่าจะเป็นอย่างนั้นมากกว่านะครับ รอลุ้นดูนะครับว่าจะเป็นยังไงวันนี้ ก็เข้าใจเลยนะครับว่าคนที่ว่า กักตัวหรือว่าสุ่มเสี่ยงนะฮะที่ว่ารอผลเนี่ยว่าใจตุ้มๆต่อมๆไงตอนนี้เข้าใจเลยนะครับ เพราะว่าผมนี่ลุ้นแบบโอ้โห ลุ้นแบบ ไม่รู้จะพูดยังไง <laughs> พูดไม่ถูกนอนก็นอนถามว่าหลับสบายไหม มันก็หลับๆตื่นๆนะครับเมื่อคืน เดี๋ยวผมลองชิมดูก่อนว่า รสชาติไงเดี๋ยวขอซดน้ำซุปร้อนๆก่อน อาหารก็ใช้ได้นะครับ น่าจะเป็น เนี่ยมาดูใกล้ๆครับเป็นข้าวผัดหมูนะครับ นะฮะ เนี่ย ก็จะเป็นข้าวผัดหมู เนี่ยฮะ หมูชิ้นใหญ่ๆเลยดู เป็นรีวิว อาหาร กักตัวแล้วกันนะครับเนาะ สักมื้อหนึ่ง คงไม่คุ้นนะครับ ปกติจะเป็นคนทำอาหารให้กับ FC ดูเนาะ วันนี้ถึงคิว ต้องมานั่ง ทานอาหารที่เขาทำให้กินแล้วมาลองรีวิวให้กับท่านผู้ชมดู ให้กับทุกๆคนดู ว่า เป็นยังไง ก็นั่งกินข้าวไปสักคำสองคำเนาะก็คงจะไม่มีอะไรเดี๋ยว เราก็ค่อยมาอัปเดตว่าอาหารมื้อเที่ยงเป็นยังไง ใครที่กักตัวเหมือนโกเจ๋งนะครับน่าฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ตอนนี้ คือใครที่สุ่มเสี่ยงเนี่ยมาดีกว่าครับมากักตัวดีกว่า ถ้าเกิดเราติดโรคเราจะได้ไม่กระจายไปไหนครับ เจอกันใหม่ตอนเที่ยงครับ แล้วก็มาลุ้นผลกัน โอเคครับ มาแล้วครับ มื้อเที่ยงครับ มาแล้วฮะ พบ นี่เลยฮะ เดี๋ยวให้ดูความน่ารักของเจ้าหน้าที่ที่นี่นะครับ นี่ดูครับ ดูเขียนติดฝากล่องข้าวมา <laughs> ก็ดูว่ามีอะไรมั่ง ก็นี่เนาะ ก็เป็น นี่ฮะ คนไทยไม่ทิ้งกันนะครับ หัวใจ <laughs> ขอบคุณมากนะครับสำหรับเจ้าที่ก็เป็น กะเพราไข่ดาวนั่นเอง แล้วก็มี น้ำแกงให้ถุงหนึ่ง เป็นแกงจืดนะครับ สำหรับมื้อเที่ยง ที่นี่อ่ะ มีการโทรมาสอบถามด้วยว่า อยู่แล้วเครียดไหมยังไง คือ ดีมากเลยครับดีดีดีจริงๆมีกระดาษทิชชู่ให้ด้วย เช็ดปาก เพราะว่า ทางเจ้าหน้าที่อ่ะเขาเป็นห่วงครับ เรื่องสุขภาพจิตเรา ก็ผลยังไม่ออกนะครับผมยังไม่ออก เนี่ยทางโรงพยาบาลแจ้งว่าน่าไม่รู้ว่าจะแจ้งตอนกี่โมง ก็เดี๋ยวถ้าเกิดว่าผลออกมาแล้วเดี๋ยวผมสรุปให้ดูอีกทีนะฮะ แต่ตอนนี้เรามาดู ผัดกะเพรากันก่อนแล้วกันมา ว่า รสชาติเป็นยังไงบ้างเนาะ อาหารโรงแรมหรืออาหารกล่องแบบเนี้ย อาหารระหว่างช่วงกักตัวอย่างเงี้ย นี่นะฮะ น่าจะเป็นกะเพราหมูไม่กะเพราหมูก็กะเพราไก่นะครับเนี่ยดู น่าจะหมูนะครับเนี่ยเนี่ยดูก็เนื้อทั้งนั้นเลย นะฮะ เดี๋ยวผมลองชิมดูก่อนว่าเป็นไงมั่ง อร่อยเว้ย อร่อยเลยครับเนี่ย
อร่อย
อร่อยมากด้วย กะเพราเยอะครับ น่าจะกับข้าวเหลือดูแล้ว <laughs> ก็มีน้ำแกงด้วย อร่อยครับอร่อย เดี๋ยวอัปเดตเรื่อยๆว่า ทางเจ้าที่เขามีอะไรมาให้ ก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมสรุปให้ดูอีกทีแล้วกันว่า ผลของผมออกมาเป็นยังไงจะเป็นบวกเป็นลบช่วยเป็นกำลังใจให้กับโกเจ๋งด้วยนะครับ <laughs> ตอนนี้ก็คือไม่มีอาการอะไร ก็ลุ้นครับ มาฮะมากินข้าวเที่ยงกัน แล้วเดี๋ยวมาสรุปให้ดูอีกทีนะว่าผลยังไงนะครับเขาแจ้งมาผมจะรีบแจ้งให้กับ FC ได้ดูเลยครับ โอเคครับทานข้าวครับมาทานข้าวด้วยกัน ครับผม มาอัปเดตสถานการณ์กันนะครับ ก็ ถ้าเกิดทุกคน รู้ว่าผมยังอยู่ห้องเดิมนี้ ก็แสดงว่า ถูกต้องแล้วครับ <laughs> ผลเป็นลบครับ ก็ผลออกมาตั้งแต่ตอน บ่าย 3:30นะฮะก็คือ ด้วยความที่ว่าเราพะวงกันเนาะเรารอผล ก็ตอนนี้ก็ 5 ทุ่มแล้ว ก็ ไม่ได้บอก กับ FC ตอนที่ว่าผลออกนะเพราะว่าพอหลังจากนั้นก็ไล่โทรเช็ค กับทางโรงพยาบาลเสร็จปุ๊บก็พอผลออกปุ๊บก็โทรไลน์บอกเพื่อนบอกญาติพี่น้องนะครับว่าเราผลเป็นลบเนาะในการตรวจครั้งที่1นะครับ แต่ว่าเราก็ต้องมาลุ้นต่อกันครั้งที่2อีก13วัน ก็ พอหลังจากคุยไลน์เสร็จเรียบร้อยทีนี้ก็หลับลืมเลย <laughs> หลับลืมเลยเพิ่งตื่นเมื่อกี้นะครับแล้วก็ ลุกขึ้นมาตัดต่อวิดีโอ เริ่มตัดต่อวิดีโอแล้วก็นึกขึ้นได้ว่ายังไม่ได้ปิดคลิปยังไม่ได้บอกกับ FC เลยว่าผลเป็นลบ ก็โอเคสรุปนะครับ ผลเป็นลบนะครับก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะครับที่ส่งให้มานะครับ ก็ทีนี้หิวข้าวแล้วทีนี้ ก็เป็นมื้อเย็นเนาะ นี่ ผมจะพามาดูว่ามื้อเย็นมีแล้วเนี่ยเขาก็ส่งมาเป็นอาหารกล่องเหมือนเดิม นะเดี๋ยวแกะให้ดูเลยว่า เป็นอะไรมั่ง แต่ว่า เย็นหมดแล้วนะครับเพราะว่า มันนานแล้วเนาะ อันนี้ ผัดแตงเนาะ อันนี้ผมไม่ได้สนใจอะไรผัดแตงผมสนใจตรงนี้ นี่ครับเนี่ยที่เจ้าที่เขาเขียนมาให้เห็นไหม น่ารักมากเลยครับเจ้าที่ที่นี่ขอบคุณมากๆนะครับที่ช่วยดูแลกันเป็นอย่างดี ก็คนไทยไม่ทิ้งกันเนาะ นี่นะฮะโอ้โห กับข้าวอะไรเนี่ย ดูก่อนว่ามันคืออะไรนะ อย่างเงี้ยอ่ะ น่าจะผัดพริกสดนะครับ ผัดพริกสดเนาะใส่แครอทด้วยพริกสด ไก่น่าว่าไก่ มาเดี๋ยวมาลองชิมดูว่ารสชาติเป็นไงมื้อนี้ หน้าตาก็อาจจะดูธรรมดานะผัดพริกนะแต่ว่าผมว่าถือว่าเรา มากักตัวงี้ผมไม่ค่อยซีเรียสเท่าไหร่นะไอ้เรื่องอาหารการกินว่าจะต้องเป็นอะไรที่ดีๆนะผมว่าแค่นี้ก็ได้แล้วครับ สำหรับ การรับผิดชอบต่อสังคมแบบเราๆเนี่ยคือพอเราเป็นจุดกลุ่มเสี่ยงปุ๊บเราก็ต้อง กักตัวนี่ฮะอาหารพวกนี้ก็ช่วยได้ ไม่เป็นไรเดี๋ยวแค่14วันเองครับถ้าเกิดผลออกมาก็เดี๋ยวเราลุยกันเหมือนเดิมเนาะกับช่องรายการกินเที่ยวทัวร์ทำครัวกับโกเจ๋งนะครับนะ ลองผัดพริกมั่ง ใกล้ๆนะมาดูใกล้ๆเนื้อไก่แล้ว ก็ ผัดพริกสดจริงครับพริกไก่ อร่อยครับอร่อยอยู่ แต่ผมบอกเลยนะ ว่า ทางโรงแรมเนี้ย อาหารรสชาติใช้ได้เลยนะครับโอเคเลย ผมบอกว่าผ่านเลย อยากจะกระซิบบอกนะโรงแรมอะไร โรงแรมเรือจังหวัดตรังนะครับ
Okay. Yeah.
สรุปเลยแล้วกันว่า ผม หลังจากผลเป็นลบเงี้ย ก็ต้องกักตัวต่ออีก13วันเนาะ จนเช็คครั้งที่2ว่ารอบที่2ผลเป็นลบอีกทีถึงจะปล่อยกลับบ้านได้คือหมด ระยะเวลาของการกักตัว ก็เนี่ยฮะ หลังจากนี้ไป ผมก็ต้องคงอยู่ที่นี่แหละอีก13วัน เดี๋ยวมีอัปเดตอะไรเกี่ยวกับ13วันนี้ เดี๋ยวเราจะถ่ายเป็นคลิป เกี่ยวกับการใช้ชีวิตอยู่ในการกักตัวดีกว่าเนาะ หากิจกรรมทำดีกว่า ก็คืออาหารที่ผมหมดสิทธิ์ทำอยู่แล้ว ก็ อาหารกล่องนี้แหละเนาะ โอเคครับถ้าเกิดใครชอบคลิปแบบนี้ครับ อย่าลืมครับเหมือนเดิมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งครับเพื่อแจ้งเตือน คลิปใหม่ๆจะได้อัปเดตสู่มือถือของท่านครับตรงรวดเร็วฉับไว โอเคครับคลิปนี้เดี๋ยวผมลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ